ในวันนี้นะคะจะมีทริคง่ายๆในการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิไลค์โพสต์ของ Facebook กันนะคะ ตัวนี้นะคะได้จากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆเลยนะคะ จะช่วยเปิดการมองเห็นช่วยดันโพสต์ของเพื่อนได้นะคะ ดูเทคนิคนี้ตามมาได้เลย คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยค่ะ แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สามารถเลือกดูบริการตรงนี้กันก่อนได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ สามารถกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่าน Google ตรงนี้เลยค่ะ ง่ายดายมากๆเลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นไลค์อิโมจินะคะ หมวดหมู่ของอิโมจิคนไทยมีถึง 3 หมวดหมู่ค่ะ ขอเลือกเป็นอิโมจิโคลนคนไทยตรงนี้ละกัน บริการในมีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ที่เป็นอิโมจิและตัวไลค์นะคะ ขอเลือกอิโมจิรูปหัวใจตรงนี้ละกันนะคะ 7624 ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโพสต์ที่การจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกโพสต์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ ยอดเติมอยู่ที่ 5 คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่กันไป 10 ค่ะ ในราคา 2 บาทเองนะคะ ก็ถูกมากๆเลยค่ะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ทางระบบเด้งมาที่ได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ นั่งรอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆนะคะ ก็สามารถย้อนกลับดูรายละเอียดหน้านี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ สามารถส่งตรวจสอบให้แอดมินได้เลยนะคะ หากมีปัญหาเรื่องใด ไม่ว่าจะเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกกันไปได้เลย ในตัวบริการมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 5 ช่องทางกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ ตัวนี้รองรับได้ทุกๆธนาคารเลยนะคะ อังเปา Wallet ค่ะ คริปโตตัวนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใด โอนเงินต่างประเทศก็จะง่ายง่ายได้ที่สุดเลยนะคะ จะเป็นคริปโตตัวนี้นะคะ ชื่อเพจตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ เขาสามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ และแม้ยังมีตัว True Money Wallet ด้วยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ในตัวบริการตรงนี้นะคะ หน้าบริการตรงนี้ค่ะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลย สามารถเลือกตรวจสอบกันได้หน้านี้เลยนะคะ ดูกดด้านขวามือตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลย แนะนำเพิ่มตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆนะคะ เราได้รับโบนัสถึง 5% กันเลยค่ะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ในหน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึง หรือออเดอร์ค่ะล่าช้าไปสักนิดนึงนะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย หรือง่ายได้ตรงนี้ก็จะเป็นกดเข้าผ่านไลน์ ติดต่อทางแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ ไปดูหน้าการคืนเงินกันนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ สามารถรองรับทั้งของแอป PC และมือถือ Android iOS เลยนะคะ ก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยค่ะ แล้วยังมีการเช่าเว็บด้วยนะคะ สามารถมาตรวจสอบรายละเอียดและเรื่องเช่าเว็บกันได้เลยนะคะ ค่าบริการก็จะถูกลงนะคะ ในตอนนี้นะคะ ยอดอีโมจิหัวใจได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันมาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ KMKGH กันนะคะ